สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่างติ๊กนะครับ วันนี้นะครับมานะครับ เจอจักรโพ้งหกเส้นนะครับ แล้วก็จะมาแบ่งปันความรู้กันครับ ว่าจักรโพ้งหกเส้นนะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ อ่า นี่นะครับ ตอนนี้เขากำลังทดลองนะครับ ก็คือได้นะครับ มีหกเส้นนะครับ อ่า นะครับหกเส้นนะครับและนี้เขากำลังทดลองเครื่องนะครับ ตัวนี้เขาจะมีนะครับ นะครับ ก็จะมีนะครับหกเส้นนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือมีสี่เส้นนะครับจะด้านในนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ นะครับเส้นด้านในนะครับ เป็นสามเป็นสองเข็มนะครับ ตรงนี้ เป็นสองเข็มนะครับ แล้วก็จะมีลูกโซ่เพิ่มอีกหนึ่งนะครับ ลูกโซ่เพิ่มอีกหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ หลังตัดหลังให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เขาจะมีตัวตัดหลังให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงลักษณะไหนนะครับในการทำงานของเขานะครับ โอเคครับ ไปชมกันครับ
ขายครับ
อ๋อขอดูเสื้อผ้าหน่อย ตัวนี้เป็นโค้งหกเส้นนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ด้านในนะครับ เป็นสี่เส้นนะครับ ตรงนี้เป็นสี่เส้นนะครับ จะมีลูกโซ่อีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นหกเส้น ลักษณะ
ได้สารพัด
ใช้ได้สารพัดแล้วเราจะใช้นะครับ สี่เส้นเราก็ถอด เข็มลูกโซ่ออกนะครับ เห็นไหมครับ อ๋อ นี่ตัดหัวตัดท้าย ยกตีนผี อันนี้ใช่ไหม เหยียบ โอ้
เฮ้ย
ยังเร็วว่ะ
ได้ยินเสียงก็แค่
นะครับหกเส้นเห็นไหมครับ ก็จะมีสี่เส้นนะครับ ก็แล้วมีลูกโซ่อีกข้างหนึ่งเห็นไหมครับ ตัวนี้ถ้าเป็นจักรโพ้งนะครับหกเส้นนะครับ ตลอดที่ท่านถักถามว่าโค้งหกเส้นมีไหมมีนะครับ เป็นอย่างนี้ลักษณะนี้นะครับ โอเค
ขาวสีขาว
ลองครับ ก็จะมีมีดตัดหลังนะครับ จะไวนิดนึงนะครับ นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับในการรับชมสวัสดีครับ